สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นอย่างไรกันบ้าง ช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลง มลพิษก็เยอะ แถมยังมีโรคโควิดอีก ยังไงยังไงก็รักษาตัว ระวังตัวกันด้วยนะครับ ที่บ้านเพื่อนๆ มีพัดลมเพดานบ้างไหมครับ เพราะเรื่องวันนี้ที่จะเล่า จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพัดลมเพดาน หากได้ฟังแล้ว ลองใช้วิจารณญาณในการฟังดูนะครับ เมื่อหลายปีก่อน เราพักอยู่ห้องเช่า กับเพื่อนผู้หญิง ที่หน้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านฝั่งธน ตอนที่ย้ายเข้าไปใหม่ๆ เจ้านาย ซึ่งเป็นคนเลือกห้องให้ เขาอำเล่นๆ โดยการคุยกับเพื่อนของเรา ให้เขาได้ยินว่า เฮ้ย ไอ้นักร้องคนนั้นที่มันตายในห้องนี้อ่ะ มันผูกคอตายหรือกินยาตายวะ พอได้ยินแบบนั้นแล้ว เราเลยพูดแทรกเจ้านายว่า แหม อย่าอำเสียให้ยากเลยเฮีย หนูไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หรอก และเมื่อเราย้ายเข้าไป ตอนนั้นงงมากว่า ทำไมห้องนี้ มันร้างมานาน หรือยังไงกันแน่ เพราะฝุ่นที่พื้น มันค่อนข้างเยอะมาก และที่สำคัญ วงกบประตูห้องน้ำ ซึ่งเป็นไม้ มีปลวกขึ้นจนมีขุยดิน ถ้าห้องนี้ไม่ได้ถูกทิ้งร้างมานานจริงๆแล้ว ปลวกก็คงไม่เสนอหน้าออกมาอย่างนี้ แต่ก็คงสงสัยเท่านั้นค่ะ เพราะว่าตึกเช่าแถบนี้ก็ไม่ได้ดูเก่าแต่อย่างใด และเจ้าของเองเขาก็บอกว่า ห้องมักจะมีคนเช่าเต็มอยู่ตลอด แต่ลึกๆแล้วก็ยังแอบคาใจอยู่ไม่ใช่น้อย ที่ทำไม ห้องนี้มันเหมือนร้างมานานขนาดนี้ วันแรกที่ย้ายเข้าไป เราก็ทำความสะอาดกันยกใหญ่ เราถูพื้นด้วยมือตัวเอง นั่งคุกเข่า ถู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 ไปเรื่อย จนวนไปถึงประตูห้อง เราก็เลยถือโอกาสเช็ดประตูไปด้วย โดยเริ่มเช็ดจากล่างขึ้นบน จนไปเจอเข้ากับบางสิ่ง เอ แป้งอะไรวะติดตรงประตู เราก็ไม่ทันได้คิดอะไร ยังคงถูสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้ชักเริ่มแปลกใจแล้ว ว่ามันเป็นคราบแป้งอะไรกันแน่ เลยยืนและถอยหลังออกมาดูระยะห่างพอสมควร อ้าว เฮ้ย นี่มันยันนี่หว่า แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดแค่เพียงว่า คงจะมียันที่ประตูทุกห้องละมั้ง เพราะตอนเราย้ายเข้ามาก็ไม่ทันได้สังเกต ในคืนแรกที่ย้ายเข้าไป ตกกลางดึก เพื่อนบอกว่า ตัวเองขอเปิดไฟหน่อยได้ไหม แล้วปกติเธอเปิดไฟนอนเหรอ เปล่าหรอก อ้าว แล้วจะเปิดไฟทำไม กลัวเราเหรอ ผีน่ากลัวกว่าเราอีกนะ พอได้ยินแบบนั้น เพื่อนรีบเอามือปิดปากเรา แล้วบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่าอะไรให้ฟัง พอรุ่งเช้า ต่างคนก็ต่างรีบออกไปทำงาน ก็เลยไม่ได้คุยกัน จนตอนเย็น เพื่อนมาบอกว่า วันนี้จะขอไปค้างกับเพื่อนที่หน้ารามนะ อ้าว เฮ้ย นอกจากจะไม่เล่าเรื่องเมื่อคืนแล้ว ยังทิ้งเราอีกแน่ แต่ก็ช่างเถอะ เราก็กลับห้องพักคนเดียว นอนคนเดียวก็ไม่เห็นมีอะไรเลย แต่พอเวลาผ่านไป เพื่อนที่อยู่ด้วยกัน เธอชอบทำท่าทีแปลกๆ เขาชอบถามว่าเคยเจออะไรไหม แต่ก็ไม่ยอมเล่าว่า เจ้าหล่อนเคยเจออะไรมา เจ้าหล่อนมักจะไม่ยอมนอนค้างกับเราในคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ โดยให้เหตุผลว่าต้องไปนอนกับเพื่อนที่หน้าราม จนมีอยู่คืนหนึ่ง ขณะที่ล้มตัวลงนอน แต่ยังไม่หลับ เราก็คิดนั่นคิดนี่ มองนั่นมองนี่ไปเรื่อยเปื่อย ในความมืด จนสายตาเริ่มชินกับความมืด จึงเห็นสิ่งของได้บ้าง แต่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นัก เรามองไปเรื่อยเปื่อย จนไปหยุดอยู่ที่พัดลมติดเพดาน เราก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมพัดลมมันห้อยลงมานิดนึงนะ คือทำท่าจะหลุดจนเห็นสายไฟ ของตัวพัดลม ซึ่งลอยติดอยู่กับเพดาน มันน่าจะต้องถูกดึงรั้งจากอะไรสักอย่างที่หนักเอาการ มันถึงห้อยลงมาแบบนี้ เรานอนหงาย ลืมตา แต่ทุกอย่างมืดสนิท และในความมืดนั้นเอง ยังมีมืดยิ่งกว่าอีก จนทำให้เรารับรู้ได้ว่า มีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติ และภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าก็คือ เป็นผู้หญิง ร่างนั้นนอนลอยอยู่เหนือเรา จนหน้าแทบจะชนกับจมูกเราอยู่แล้ว เวลานี้เราเริ่มรู้สึกกลัว นอนตัวแข็งทื่อ จนไม่กล้ากระดิกไปไหน ถามตัวเองว่า นี่ใช่ผีหลอกหรืออย่างนั้นหรอ ถ้าไม่ใช่แล้วเป็นอะไรล่ะ ตอนนั้นเราตั้งสติ และพยายามคิดว่าคงเป็นเงาของอะไรสักอย่าง แต่ทำไมเรากลับรู้สึกว่า เงามืดนั้นเต็มไปด้วยความโศกเศร้า และโกรธแค้นอะไรสักอย่าง เราเลยนึกในใจว่า ถ้าสิ่งนี้เป็นวิญญาณจริงๆ เรากับคุณไม่เคยรู้จักกัน และเราเองก็ไม่เคยไปทำร้ายคุณ คงไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณจะมาทำร้ายเรา ถ้าต้องการให้เราช่วยเหลืออะไรก็ว่ามาดีๆ มาทางความฝัน เพื่อเราจะได้คุยกันได้ ถ้าไม่เหลือบากว่าแรง เราจะช่วย พอเราคิดแบบนั้น เงานั้นจึงค่อยๆจางหายไป จนภาพตรงหน้ามองเห็นเป็นพัดลมปกติ พอหลุดจากตรงนั้นมาได้ เรารีบโดดไปเปิดสวิตช์ไฟ เออ อย่างนี้นี่เอง เพื่อนมันถึงขอให้เราเปิดไฟนอน เราอยู่ห้องนั้นต่อไปคนเดียว โดยไม่มีเหตุการณ์อะไรอีกเลย ทั้งทั้งที่ก็ไม่ได้ไปทำบุญให้เธอผู้นั้น จนเราเองก็คิดไปว่า เหตุการณ์ที่เราเจอ คงจะเป็นเรื่องของการนอนทับเส้นประสาทหรืออะไรสักอย่าง มากกว่าที่จะเป็นเรื่องของวิญญาณ จนเวลาผ่านไปหลายปี เราย้ายห้องพักไปอยู่ที่ใหม่ และมีอยู่วันหนึ่ง ขณะนั่งเล่นอยู่ที่ศาลา ก็มีผู้เช่าห้องหลายๆคนมานั่งคุยกัน คุยกันหลายเรื่อง จนถึงผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเล่าว่าเพื่อนของเธอเป็นนักร้อง และมีผู้ชายมาติดพัน ขอเลี้ยงดูเป็นเมียลับๆ จนกระทั่ง นักร้องคนนั้นท้องได้สองเดือน พอผู้ชายรู้เข้า ก็หายหน้าไปเลย นักร้องคนนั้นจึงโทรไปตาม และขู่ว่า ถ้าไม่มาในคืนนี้ ตัวเองนั้นจะผูกคอตาย เมื่อเธอรอจนถึง เห็นว่าผู้ชายไม่มาแล้ว นักร้องคนนั้น จึงได้ผูกคอตายจริงๆ จนเวลาผ่านไปสามวัน คนข้างห้องได้กลิ่นเหม็นเน่า และทุกคนก็พบศพของเธอ ห้อยอยู่กับพัดลมติดเพดาน เราถึงกับกลืนน้ำลายดังเอื้อก ถามเขาว่า นักร้องคนนั้น อยู่อพาร์ตเมนต์ชื่ออะไร ผู้หญิงคนนั้นก็บอกชื่อ เราเลยถามต่อว่า ใช่ห้องห้าศูนย์สามไหม เธอถามเรากลับว่ารู้เบอร์ห้องได้อย่างไร เราตอบว่า เราเพิ่งย้ายออกมาจากห้องนั้นเองค่ะ คำตอบของเรา เรียกเสียงฮือฮาอยู่ไม่น้อย และนับตั้งแต่วันนั้นมา เราเลยกลายเป็นคนที่มีความเชื่อ เรื่องภูตผีไปโดยปริยาย หมั่นทำบุญทำทาน พอรู้แน่แล้วว่า ผู้หญิงที่เจอในคืนนั้น เธอเคยมีตัวตนอยู่จริงๆ และคงต้องการความช่วยเหลือ ขอให้วิญญาณเขาหลุดพ้นจากบ่วงกรรม ที่พรากชีวิตตนเองและลูกในท้องไป ไม่ว่าการกระทำนั้นๆจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เรื่องนี้ก็ทำเอาขนลุกอยู่ไม่ใช่น้อย ยิ่งได้ฟังอยู่ในห้องคนเดียว หรือผมเองในขณะที่กำลังเล่าอยู่นี้ ก็ยังรู้สึกขนลุกอยู่ไม่ใช่น้อยเช่นกัน หากชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ